จ้าซ่องครัวน้องเนยมื้อนี้ไม่มีเมนูเสนอจ้าเป็นต้มก๋วยจั๊บจ้ามื้อนี้ก๋วยจั๊บเจ้าเก่าบ่มีแม่ขอนขอนแก่นที่ไม่เฮ็ดนี่ล่ะ
<laughs>
ซื้อตามร้านจ้าก็สิมีแต่จะแบบพวกเนาะมีเนาะประมาณนี้จ้า
จ้ะถุงละสามบาท
คันไปซื้อสำเร็จมาวะอันละซาวบ่มี
แม่น
พุ่นน่ะติดราคาบอก
แม่นแล้วสองถุงเลย
ยังสิอิ่มจ้ากินแทนข้าวแลงเลย
แม่น
น่ะต่อไปเราสิมาต้มน้ำก่อนจ้าอย่างแรกปรุงน้ำมื้อนี้ก็สิเป็นโครงไก่จ้าตอนแรกว่าสิเอาก็มีแม่กระดูกหมูเนาะ
หมูเออเออ
น่าจะเบิดจ้าก็เลยเอาเป็นโครงไก่แทนก็สิมาอย่างแรกสิมาต้มน้ำก่อนกันเลยมีหยังในมีดรากผักชีบ่แม่
ใส่ลงเลยเนาะ แม่นกับกระเทียม
กับกระเทียมจ้า
กระเทียมบุบบุบ
มือมีฟืนแถมมื้อนี้ต้มน้ำได้เดือดจ้าอู้ใส่น้ำหลายแท้แม่
โอ้สองห่อพอดีลุง
อืมต่อไปก็ใส่กระเทียมรากผักชีจ้าใส่ลงไปเลยคะน้อจ้าขาดบ่ได้
<coughs> โอ้ยเหลือก้อนเดียว
คะน้อก่อน เอามาใส่วันนี้ก่อนหนึ่ง
จ้ะ
น่ะเอาใส่เลยจ้ะคือบ่ใส่รสดีเลยมีแม่
ใส่ตอนรสดีก็ใส่
นัวสองเลยบ่แม่
แม่น
พุ่นน่ะต้มคะน้อก่อนจ้ะอย่างแรกแล้วก็ใส่รสดีไปนำปรุงรสเนาะเขาเอิ้น
แม่น
บ่ต้องเอาเค็มหมดเด้อแม่นี่นัวๆพอ
นัวนัวพอสิ
แม่นเนี่ยมันเค็มโพดซะแล้ว
บ่เค็มหรอกลูกน้ำหมากหลายปะ
จ้าไปก็ปิดฝาหม้อไว้เลยต้มน้ำให้เดือดบ่แม่
แม่นเอามาคั่นไว้ก่อน
คือมีกะลากะเพราแถมมีดอุ้ยฮอดปูจี้ล่ะ
<laughs>
ตัวจั่งซี้มีตัวเดียว
แม่กี้
ต่อไปก็สิ
แม่ลืมเอาอันไปใส่น้ำกันเด้อ
ไปปรุงบ่ซอส
จังซี้แม่น
ซอสฝาเขียวจะไปปรุงแล้วก็ปรุงเนื้อไก่เฮานำจ้าทุบกระเทียมใส่เรียบร้อยมีคือได้แยกแม่กระเทียมบ่ใส่นำกันโลด
แม่น แม่สิคั่นดับกลิ่นพร้อม
อืมต่อไปก็ใส่ซอสฝาเขียวจ้ะซอสลงซีดๆลงโลด
ใส่อีกให้มันซึม
มันบ่เค็มแม่นี่ใส่หลาย
โอ้ย มันก็บ่ได้หลายกระดอนเนาะลูก
อืม
สินก็จับได้เสียน้ำมันแม่
แม่สิล้างอยู่
บ่ได้แช่แต่ว่าล้าง
อันเดียวกันแล้วครับ
แม่นมึงไปหาถุงมาคลุมมือก่อน
มาคั้นบ่มีด
ล้างเอาแป้งออกว่ะ
แม่น
ยังสิบ่ติดแต่เส้นยังสิบ่เป็นเส้นเดียวกันเนาะแม่เฮ็ด
อืม
เนื้อยังอยู่บนติดแป้งเห็นมั้ย
จั่ง
นี่ล่ะคนเลยคนคนคน
หมักให้มันซึมเข้าจักหน่อย
ใส่แต่อันนี้บ่มีแม่พวกอันพริกไทยยังบ่ได้ใส่บ่นี่
แม่บ่ใส่เดะแม่ใส่แต่จั่งซี้
อืมใส่แต่กระเทียมกับซอสติอืมหมักจ้ะมันนัวๆพอละมีแม่ต่อไปก็สิมาล้างเส้นกันเลยจ้าบัดนี้อุ้ยฮอดผักตั้งสายมันคือเหี่ยแต่ผักตั้งสายเพิ่น
แม่น อีน้องฟางเล่นซื้อมาสองอันสองกำ
อืมมาฟังเล่นติ
แม่น
จ้าต่อไปก็มาล้างเส้นกันเลยนี่นะแล้วก็ปาดก่อนจ้าตอนแรกว่าสิเฮ็ดหยังก็แม่ต้มข้าวติ
จ้ะ
แต่ไปมาคือเฮ็ดอะเนาะว่าซั่นก็เลยเป็นต้มก๋วยจั๊บแทนจ้า พางได้นี่แม่
แม่ก็สิตัดครึ่งเลยแล้วลุงเอาออกไว้ก่อน
ทานได้ก็ตัดรถเนาะ
แม่น
โอ้
นี่เท่านี้แหละ แม่สิล้าง
อืม ตัดแนวนี้ทรงนี้บ่มีพุ่นน่ะแป้งมันบักหลายหนึ่ง
แม่น
อิหยังฟางคือมากวนแท้ เอาเฮ็ดอิหยังกันละจ้ายังห่อแรกเลยห่อที่สอง มาปาดถุงออกแล้วก็ ผ่าครึ่งจ้าตัดเส้น
บ่แม่นแนวซิมเด้ลูก
หึ
เอาฟังบ่แม่นแนวซิมเด้ซะดอก
ยังสิบ่ได้จักอย่างเลยนี่ติมี
บ่แม่นลวกใส่หมูซิมบ่ได้เด้ลูก บ่แม่นซอยหนังเฮ้ย
จ้ะ
อึ๊บ
เส้นมันเหนียวมีแม่ตอนแม่ปาด
แซ่บ แซ่บแล้วนิ่ม บ่เขาล้างก็เขาร่อนออกเลย น่ะ
แซ่ข้าวบ่มีแม่
บ่ได้แช่เด้อลูกแม่ล้างซื่อ
ล้างให้ข้าวบ่
แม่นล้างซื่อ
แล้วก็เอาไปลงหม้อเลยจ้าแล้วเราก็สิไก่ลงก่อนจ้าน้ำเดือดๆก่อนบ่แม่เอาไก่ใส่เลยมีด
จ้า
เอ้าแม่คือบังกล้อง
เดี๋ยว ไปลุกบ่เนี่ย
ลุก
สีน้ำ
ลุกอยู่
เงียบทิก
อืม ต่อไปก็เอาไก่เราลงเลยจ้า ล้างได้มีแม่ไก่แม่นี่โครงไก่
อุ๊ยแม่ก็ใส่น้ำส้มแล้วก็เกลือล่ะจ้า
ล้างๆคั้นแล้วก็
คั้นคั้นล้างสองน้ำ <laughs> ล้างสองน้ำ
ล้างน้ำหนึ่งเนาะ จ้า ต่อไปก็รอให้มันเดือดจักหน่อยจ้าให้ไก่เรา เออมันตึงๆจักหน่อยเนาะแม่เฮ็ด
แม่นก็เอาเส้นลง
ให้เอาเส้นเราลงจ้าง่ายๆจ้าเมนูมื้อนี้
ให้ไก่สุกจักหน่อย
จ้าปะ ประมาณไก่เราสุกจักหน่อยบ่มีจ้าประมาณใดมีแม่แค่สิบเปอร์เซ็นต์ติ
จ้า แม่น
ต่อไปก็เอาเส้นเราลงเลยจ้า อืมบัดทีนี้ต้มไว้ก่อนมันสุกๆพู้นล่ะจ้าประมาณจักที่แม่สิบห้านาทีพู้นล่ะเนาะ
แม่แม่สิคนอยู่เด้อลูก
มันว่าสิบมันสิน้อยโพดวะ จ้าล้างเส้นนั้นบ่มีนี่เส้นที่เราล้างแล้วจ้า
จ้า
อันนี้บ่ได้ไว้ซื่อว่าแม่คนบ่บ่มี
แม่สิคนอยู่เด้ย้านมันติด
โอ้เส้นมันสิติดเนาะ
แม่น
เอ้า จ้าต่อไปก็
ก็บ่ได้คนดูคักหรอกจ้าแต่ก็คนเรื่อยๆนั่นล่ะ
คนเรื่อยๆล่ะจ้ากว่ามันสิสุกเนาะแม่เฮ็ด
จักหน่อยสิซิมเขียนจาง
โอ้อย่าเพิ่งซิมเด้ทรงนี้แม่น
<laughs>
ของน้ำมันนี่มีท้องเสียเด้อนี่
อี อืม
อืมต่อไปก็คนไปเรื่อยๆล่ะจ้าจนกว่าเส้นเราสุกพู้นล่ะเนาะ
แม่นคนเรื่อยๆ
ไก่เราสุกพู้นล่ะ จ้าไปก็รอให้มันสุกเลยแล้วก็สิตัดไปตอนใส่ผัก ตั้งสายเนาะมีเนาะแล้วก็ซิมเบิ่งเทื่อสุดท้ายจ้ามันนัวให้มันบ่นัวว่าซั่นถ้ามันบ่นัวอิหยังก็จั่งปรุงเพิ่มจ้า
จ้า
ต่อไปก็รอให้มันสุกเลย ตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยจ้าต่อไปก็สิมาเพิ่มน้ำตาลจักหน่อยติมีด
จ้าบ่แม่นผงชูรสเด้นี่
แนวอื่นคือบ่ต้องเบอเติมบ่มีดน่ะ
บ่จ้าแม่ใส่แต่อันนี้แม่น
นัวเนาะ แล้วก็ใส่ น้ำตาลใส่ผักตั้งสายเราล่ะจ้า อุ้ยผักจักหน่อยเนาะมีเนาะเขียวจักหน่อยแซ่บจ้าพุ่นน่ะ
จ้า ผู้ใดมักเติมก็เติม
สุกแล้วบ่แม่นี่
จ้าก็เติมบักพริกเติมน้ำส้มได้แล้วจ้าแต่ว่าเฮียนนี่กินแบบนี้แล้วเนาะ
อืมบ่แน่จ้าน่าสิเติมพริกก็ได้
แม่บ่มักพริก
เอาแต่คนมักเนาะ
จ้านัวนัวจ้านี่ให้ง่ายๆนี่ล่ะ
หนุ่มว่าอีแม่เส้น
นุ่ม
ในสิลองกินเบิ่งจ้าตอนกินในสิฮู้ว่านมบ่นม
คนดูหลายอัน เปื่อยเส้นเปื่อยเบิดละ
เส้นนั้นยุ่นมาเต็มเม็ด
เส้นสั่นเบิดละติ
จ้า
จ้า
ต่อไปก็สิไปกินกันเลยบัดนี้
ที่กินง่ายๆพอเลย
พุ่นนี่ พุ่นละแม่เย็ด ไปพอกันกินเลยจ้าบัดนี้ไปนั่งกินกันเลย
แซ่บคักเลย
ปรุงโลมีดแม่
บ่เดี๋ยวน้ำห้องเลย
ตักใส่ถ้วยไผถ้วยมันบ่บัดนี้
จ้า
อันน่ะมีแม่มาตักใส่เลยมีแม่มาโชว์จักคราว
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ถ้วยก็
จ้าไปมาตักใส่ถ้วยเลยพุ่นน่ะ ห้องเนยบ่นี่แม่
จ้า ของฟ้าก็เกี่ยวถ้วยหน่อยสิลูก
เดี๋ยวน้องฟัง <laughs> ว่าสิเอาจานบ่
ลงถ้วยละมั้ ง
จ้า เพราะละแม่อาจสิว่าติ เนยยานกินบ่ค่อยได้จ้าตักหลายๆจังซี่มีด มันร้อนเนาะ
เนาะ นี่แต่เส้นนะลูกแข็งๆเลย
บาย นี่แล้วแนวแซ่บ เส้นนี้สุกโดนบ่มีแมวรู้สึกว่ามันสิเกินสิบนาทีกว่าๆเลยเนาะ
แม่ก็บ่ได้จับเวลาแต่ต้มกะว่ามันสุกแล้ว
อืมชิมมือเลยที่มีแม่กินเสร็จแล้วมันแบบพอดีจ้านุ่มๆกินได้แล้วคือเอาเลยจ้า
แต่ว่ามันนิ่มแม่น พอน้องเนย
เอาเลยเอาเลยพอแล้ว
ไก่บ่ให้ดอกเนยบ่อยากให้กินฟังอยู่ใส่จานบ่ลูกใส่ถ้วยเป็นหยัง
จ้าไปก็สิไปกินกันเลยเด้อจ้าตักให้เบิ่ง
ใส่ถ้วยแล้วลูก
คร่าวๆนี่ของน้องเนยในหม้ออีกบักหลายนึงมาเย็ดแม่กินฮอด วันนี้จ้ามื้อนี้มันเช้าสิเหลือเนาะมีเนาะกินไปโรงเรียนหวะ จ้าไปก็ไปกินกันเลยบัดนี้ เอาของน้องฟางมานี่แม่
ของฟังถ้วย
ของน้องฟางของน้องเนยละจ้าแล้วเราย้ายตักของน้องฟางให้ข้าวด้วยแม่
เห็นถ้วยเห็นถ้วยต่ำๆดีกว่า ถ้วยใหญ่มัน
อืม นี่ล่ะ
น้องฟางนี่ชอบกระดูกเด้น้องฟาง
ตักเลยตักเลย หักแหนดิ เพราะสามเนยเนยมักทั้งสองจ้ากระดูกว่าจะถ่ายแม่แหนจะถ่ายนะเนยมัก จ้าสิเอามานี่ละจ้ากลับไปกินกันเลยเนาะแม่เย็ด
พี่น้องฟางถ้วยใหญ่ๆพี่รู้บอกได้ถ้วยน้อยๆน้องฟางกินเก่งเด้อนี่พูน
นะ เอาอยู่ฟ้านถ้วยนี่ จ้าไปกินกันเลย
ฟางกินเบิดเด้อนี่จ้านี่ให้น้องฟาง สวัสดีจ้ากินต้มก๋วยจับ ยามมื้อแลงกันจ้า น้องฟางสวัสดียังคะ อันนี้ใส่กระดูกด้วยลูกนี่ เป่าเลยน้องฟาง
สวัสดีจ้ามาจากยิ้มกันจ้าต้มก๋วยจั๊บยำคำยำแรงจ้า ขนาดน้ำข้นๆเลย
เสียบฟังน้องหน่อยนัวค่ะ
เนยยังบ่ซิมอยู่จ้าเบิ่งกันนะ เบิ่งเสียงมันสินุ่มว่ามันสินึบปานใดอะนะมีด
เนื้อลูก ไม่ต้องปรุงหยังอีกเลย
อู้บ่ค่อยเห็นของเนยเลย เห็นแล้วแล้วของแม่เห็นแล้ว
เออดึงเอา แต่ว่ามันห่อนไปฟัง คนเหรียญอยู่นี่ล่ะ ไม่มีตูกด้วยน้องแม่ กระดูกกินเยอะมันเย็นก่อนลูกจังแห้งกินสดๆซะก่อน
ต้องเป่าเด้อจ้ามันสิลวกปากให้ไหนมี
<coughs> มีความจังไหนไหนบอกดูรสชาติ
นัวจ้าบ่บ่บ่มีรสชาติหวานเลยจ้าว่าเป็นนัวๆเลยเนาะแม่แบบเข้ากันเลยแหม
เพราะแม่ใส่หน่อยๆนึง น้ำตาลนิดเดียว
กินได้คือหอมพอนอจ้า
เออ เอากินก่อน
อืม
คนไปคน มาเส้นมุนเลย อืม คนไอ้มากินดู
ล่างโดนร้ายมันก็มุนมาอีเส้น
บ่ได้มุนเลยแม่คนยามติดหม้อ <laughs> คนดู
อืม เนี่ยจ้ะ ฮ้อนแม่มีแม่กินยาก เพราะว่าผักตั้งสายเอากันนี่ดีจ้ะ
ซึ่งมันแข็งได้ลูกเห็นบ่สังเกต ก็ต้มไข่ใส่น้ำหลายๆเนาะก็แซ่บไปอีกแบบเจ้าแม่มักแบบนี้ ค่ะบ่ฟังแซ่บลงมือ
โอ้ สวงแล้วจ้ะน้องเนยกินน้ำฮ้อน พระเจ้าต้มขาใจพระเจ้าใส่ฮอตแครอทในมีดแม่
มันบิ๊กปอค่ะ แม่น ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยบ่ฟัง คนเล่นๆเลยลูกคนเป่า บางทีก็ฮ้อนคือกัน
แซ่บ กินอุ่นเด้อจ้ากินเย็นหลายมันสิบ่แซ่บ
สง สงสัยได้เบิ่นเด้นี่ลูก <laughs> กินแล้วกินอีก
ฮ้อนหลายก็บ่ดีเนาะมีด
ลวกลิ้นบ่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอันอย่าเพิ่งนี่ให้ป้องสิลูกอะ อืม
อืม
ไม่กินกระดูกเด้
ชูโกโก้แกงมาแลง อยู่ท้องพร้อมจานนี่มันยังอิ่ม
อืม
แห้งหลายเนาะมีเนาะ คือสองถุงผู้ดีกินจ้า คนเดียวไม่เอาจับคนละวานมา
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวกระดูกให้ถ้วยไว้
ขึ้นเบิดได้บาทแม่คิดมื้อนี่
เอาไว้ถ้วย ซี่โครงไก่สามสิบห้าบาทจ้ามันขึ้นอีกแล้วแต่ก็ยี่สิบห้าขึ้นสามสิบอยู่ในสามสิบห้าจ้า
อืม
กับข้างนอกกับบริซื้อนอนเก่า
แล้วก็ซื้อแต่เส้นว่ามีแม่เส้นเก้าบาทสองห่อก็สี่สิบบาท
แมน จ้า จ้า กับตั้งสาย
ต้องจ่ายสิบบาทเนาะ
ฟังเล่นเกียบเบิดเดี๋ยวต้นน้อยๆ
อืม
อืม
ตั้งใจบอกฟังบอกจะคือว่าเป็นอีหยังอะนะมีมา ความเป็นผักก็เจอ
แม่น
นะ คือน้ำร้อนมันลวกขึ้นจ้ะสีสันขึ้นเลยต่อเหี่ยวๆมามีแม่อู้ตูดบ่แม่
อืม อื
อืม
โอ้ดูไว้ลูก ฟังเห็นได้ไหม
เอาไป โอ้ย
ฟังเดี๋ยวฟัง
โอ้ย ต่อให้เบิ่ง
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่คนเจ้าก็บ่ได้ใส่อันโครงไก่ให้เฮาได้แม่บ่ได้ใส่หมูเจ้าใส่เลือดนะมีแม่ก็แซ่บหัวเจ้าอยู่เนาะ
แซ่บมันก็บ่นัวพอกระดูกเด้อลูกกระดูกหมูกระดูกไก่ก็แซ่บแม่น
แต่มันก็สินัวข้างนอกเจ้าใส่ข้างนอกแล้วเนาะ
ที่จริงก็เจ้าก็ใส่เพิ่มนะจ้าแต่ว่าเราบ่ได้เฮ็ดขายเนาะ
อืม
แม่เลยบ่ได้ใส่
อืม
ผู้ใดมักเพิ่ม
โอ้โอ้
น้ำส้มเพิ่มบักพริกจะแซ่บไปอีกแบบเนาะเนย แม่กินไปต้มเขาไปเลย
ถ้วยสองบ่แน่จะได้ปรุง
อื้อ
ตอนแรกนั้นบ่อยากปรุงมันได้จ้าย่านนั่นเจ็บท้องแม่แม่กินเผ็ดแหน่ต้มแหน่จัดๆนั่นนะ
เนยมักเผ็ดแต่กินเผ็ดบ่ค่อยได้เนาะเจ็บท้อง
คือของเฮียนนี่กินเผ็ดกินส้มบ่ค่อยได้จ้าบ่เจ็บท้องก็คาคอ
กระดูกไก่เยอะเลย
เอ้อ อืม ตอนนั้นร้อนจ้านี่ พุ่นน่ะแม่ กูจะได้กินไหมเฮามาเฮ็ด <laughs> คนเอามาคักนึง อืม มื้อนี้ก็ร้อนร้อนนะแม่เนาะถ้าตอนตอนค่ำบ่ร้อนปานใดจ้ะก็เฮ็ดแนวกินให้กินได้มีเฮ็ดเป่าบ่
อืมฟางเขาระเบิดอยู่
เฮ็ดกินท่าเด้อนี่แม่ พุ่นน่ะกินอ่างฟางก่อน
อืมซิมซิมตากแค่ลงแน่หน่อยแล้วกันลูก
อุ้ยมันน่ะตรงนี้ก็มีจ้ะตูด
บางนางเฝ้า
บ่เห็นเลย แสง แสงเข้า
ฟางสดเลยโอโซ่เลย กินได้แต่น้ำนะน้องฟาง
ร้อน มันต้องค่อยๆกินเล็กน้อยจ้ะร้อนแฮง
อ่ะ
อืม
เดี๋ยวลวกลิ้น
ตัว
ยังให้เป็นได้กี่เดือนได้ลูกกินดีดี นัวอีหลีเนาะ ที่จริงใส่ขนอสองก้อนได้ลูกอันนี้ขนอมีก้อนเดียวกับเพิ่มรสเดียว
อืมมันจังก่อนแม่ใส่รสดีคือเก่าล่ะ
อืม ก็ใส่อยู่แต่ใส่หน่อยลง
อืม
อือหืออยู่ลงฟัง
เรื่องต้มเขาเนาะมีเนาะรสชาติคล้ายๆ แต่ว่าเส้นกับข้าวคนละอย่างกันวะและคลิปนี้ก็สมควรแล้วจ้าไอ้มาคลิปนี้ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจทางช่องครัวเนยจ้าคลิปนี้ก็มักกดไลค์ถูกใจคือใส่แล้วก็จ้าคลิปหน้าจ้าไว้จะบ๊ายบาย
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย